ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าฮอกไกโดตอนใต้จะมีอะไรแบบนี้อยู่ด้วย สุสานท่ามกลางหิมะอันขาวโพลนที่มีโมอาย มีสโตนเฮนจ์และมีพระใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่หลังเนินเขาหิมะแห่งนี้ และทะเลสาบที่ไม่ว่าอุณหภูมิจะติดลบขนาดไหนก็ไม่เคยเป็นน้ำแข็ง เพราะที่นี่เป็นที่ตั้งอยู่ของฟูจิแห่งฮอกไกโด สวยจนเหมือนภาพวาดเลยค่ะ มาต่อด้วยหุบเขานรกนะคะ ที่นี่คือจุดกำเนิดออนเซ็นธรรมชาติที่มีแร่ธาตุดีที่สุดในญี่ปุ่น และปิดท้ายด้วยโรงแรมที่ถ้าหากว่าใครมาหุบเขานรกต้องมาพักที่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีออนเซ็นให้แช่มากกว่า สามสิบ บ่อ แถมมีมื้อเย็นเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ปูทาราบะปูซูไวเนื้อย่างคือฟินสุด บอกเลยว่าดูจบคลิปนี้เที่ยวตามเอิญได้เลย ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ กับเอิญฮอกไกโดตอนใต้ค่ะมาเริ่มต้นวันด้วยที่เที่ยวจุดแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือสุสานที่สวยที่สุดในฮอกไกโด Makomanai Takino Cemetery ค่ะ ทุกคนดูนะคะ นี่คือหิมะที่ขาวโพลนไปหมดเลย แล้วตรงหน้าของเอิญเนี่ยคือโมอายขนาดใหญ่แบบมหึมาเลยทุกคนดูดิน่าจะบอกว่าโมอายตรงนี้คือไม่ได้ยกมาจากประเทศชิลีนะคะ
ก็ โม
แต่ว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาถือกันว่าการวางรูปปั้นแบบนี้ในสุสานอย่างนี้นะคะ
เนี่ย
มันเป็นสัญลักษณ์ของการเฝ้ามองและปกป้องดวงวิญญาณในสุสานแห่งนี้นั่นเอง ทุกคนดูวิวนะคะ
ค่ะ
คือสวยมากหิมะมันขาวโพลนแบบคือเล่นแบบสนุกมากทุกคนแบบเหยียบช่ำกระโดดช่ำสนุกมากจริงแล้วเดี๋ยวเอิญพาไปดูไฮไลท์พระใหญ่นะทุกคน
เนี่ย อ่ะ เท่าไหร่
คนละสามร้อยเยนครับ
สามร้อยเยน
สามสองหกหกสิบบาท
โอเค
จะบอกว่าตรงนี้ต้องขออภัยคนดูและเพื่อนๆมากเลยที่ฟุตของพระใหญ่ของเอิญเนี่ยมีปัญหานะคะ เอิญเลยเก็บมาได้เท่านี้จริงๆก็
โอ้โห
เสียดายมากๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนนอกจากพระใหญ่ตรงกลางภูเขาตรงนี้เนี่ยเรายังมีสโตนเฮนจ์ข้างๆกันเดินไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
ว่า
ก็ถึงแล้ว ซึ่งหลังจากที่เอิญได้ไหว้สักการะขอพรองค์พระใหญ่แล้วนะคะ ตรงนี้มันคือพลาดไม่ได้เลยตรงนี้นะคะ Stonehenge ทุกคนเดินมานะคะ ซึ่งเขาจำลอง Stonehenge จากประเทศอังกฤษนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ใช้ทำพิธีกรรมจริงนะคะ แล้วก็เอาไว้สวดมนต์กลางแจ้งนะ ซึ่งจะบอกว่าตัว Stonehenge เนี่ยในหลาย ๆ วัฒนธรรมมันเชื่อมโยงกับเรื่องของเวลาแล้วก็วัฏจักรชีวิต การที่ Stonehenge อยู่ตรงสุสานที่ญี่ปุ่นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเตือนเบาๆว่าชีวิตคนเรามันแค่ส่วนหนึ่งของวงจรธรรมชาติค่ะทุกคน ก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมสุสานมาโกะมาเนอิทากิโนะเนี่ยถึงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวฮอกไกโดคือห้ามพลาดคือ a must อยากให้ทุกคนได้มาดูด้วยตาเนื้อนะคะ เพราะมันโคตรสวย นี่แค่เริ่มต้นวันเท่านั้นนะ เดี๋ยวเอิญจะพาไปที่ถัดไป นั่นก็คือฟูจิแห่งฮอกไกโดไปดูกันค่ะ
ทุกคนค่ะหลังจากที่เราไปเที่ยว Buddha Hill นะคะ เอิญก็พาทุกคนมาต่ออีกที่หนึ่งที่เป็นแบบจุดเช็คอินที่เริ่มที่จะลงมาทางตอนใต้ของฮอกไกโดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือโทยะ Lake ค่ะ เป็นทะเลสาบที่ทำให้เราเนี่ยเห็นวิวภูเขาแล้วเขาก็จะเรียกที่นี่ว่าเปรียบเสมือนกับฟูจิแห่งฮอกไกโดนะคะ โทยะ Lake ใครมาฮอกไกโดคือต้องมาจริงๆเพราะว่าสวยมาก คือเหมือนภาพวาดเลยทุกคนดูดิ สวยมากๆเลยอะ มีเด็กๆมาปั้น snowman ไว้ด้วย โคตรน่ารักอะเอากิ่งไม้มาทำเป็นมือ เอากิ่งไม้มาทำเป็นปาก เอาลูกแดงๆ เหมือนลูกที่แบบคริสต์มาสอะมาทำเป็นลูกกระตา แล้วก็มีเป็นแบบของเล่นของเด็กอะที่เอาไว้หนีบหิมะมาทำเป็นรูปเป็ดอยู่บนหัวแทนหมวก น่ารักสุดๆเลย ขาดอย่างหนึ่งแครอท นี่ ตามจมูกแล้วอ่านี่แหละ snowman ที่ถูกต้อง โอเค
ถัดมาใกล้ๆกันทุกคนจะมีอาคารสีแดงขาวสวยเด่นนะ หลายคนเนี่ยจะคิดว่าตรงนี้คือศาลเจ้านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือฮายาโกะออนเซ็นพาวิเลียนค่ะ เป็นศาลาชมวิวริมทะเลสาบที่เป็นไฮไลท์ของพื้นที่ตรงนี้นะ ทุกคนคือคนญี่ปุ่นเขาก็จะมักเรียกศาลาแห่งนี้ว่าศาลาลอยน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงเวลาน้ำขึ้นเนี่ยมันจะไม่เห็นบันไดเว้ย แล้วตรงเนี้ยมันก็เลยจะดูเหมือนศาลาที่ดูลอยน้ำจริงๆ แล้วตรงนี้นะทุกคนจะบอกว่าทะเลสาบนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเป็นทะเลสาบที่แทบจะไม่แข็งตัวเป็นลานสเก็ตเลย นี่คือเอิญมาตอนแบบบ่ายโมงแล้วคือติดลบสิบนะคะ เหตุผลก็คือเขาเป็นทะเลสาบภูเขาไฟ แล้วภายใต้น้ำลึกๆนิ่งๆแบบนี้นะ มีอุณหภูมิที่สูงมากของภูเขาไฟถึงสองลูกเลย ที่อยู่ล้อมรอบทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ โทยาเลคนี่คือเป็นสถานที่อีกที่ที่แบบสวยมากสวยจริงๆทุกคน แล้วเดี๋ยวเราขับรถไปอีกแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะไปถึงปลายทางของทริปนี้แล้ว นั่นก็คือ Noboribetsu หุบเขานรกไปกันเลยค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ Noboribetsu แล้วนะคะหุบเขานรก บางทีนรกมันก็อาจจะมาในรูปแบบ โคตรหนาว นรกมันอาจจะไม่ได้ร้อนนะทุกคน ทุกคนอันนี้คือ sandbox นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางที่เราจะไปเนี่ยมีโอกาสลื่นก็ให้แบบโรยโปรยโปรยน่าจะเป็นโดยตามทางเพราะว่าอันเนี้ยเหมือนน่าจะให้ถือถุงไว้ถุงหนึ่งแล้วก็โปรยก่อนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเห็นบรรยากาศไหมคะ มันจะมีควันควันที่พวยพุ่งขึ้นมา ซึ่งน้ำข้างใต้เนี้ยร้อนมากนะกลิ่น พ่อบอกว่าเหมือนกลิ่นส้วม กลิ่นส้วมมันน่าเกลียดมากเลยเนี่ยทุกคนที่มันบอกก็คือ อย่าเดินตรงพยายามอย่าเดินตรงสีอ่อนนี่นะคะ ให้เดินตรงสีเข้มนะ ตรงนี้ เพราะเนี่ยน้ำแข็งทั้งนั้นเลยลื่นมากค่ะ โอ้ดูวิวดิ ว้าว เขาบอกว่า welcome to Noboribetsu Hot Spring Resort นะคะ ก็คือน้ำพุร้อน โอเคตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นเดินทางเดินเล่นขึ้นไป ทุกคนตอนนี้อยากจะเอาสองนิ้วอะ จิ้มเข้าไปในจมูกแล้วอุดจมูกว่ากลิ่นมันแบบ เฮ้ยพระองค์อะวิวมันสวยอะแต่แบบต้องน่าจะต้องพก แมสหรือว่ายาดม แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้พกนะแต่กลิ่นมันอะ มันชวนแบบ อันนี้พอเวลาตอนนี้สี่โมงเองนะคะ เริ่มที่พระอาทิตย์จะตกแล้ว เขาก็จะเริ่มเปิดไฟตามทางคุณอันนี้บรรยากาศดีมากญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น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 ทุกคนพอเรามาอยู่ตรงแอ่งแอ่งเหมือนเราแอ่งกระทะที่ลึกที่สุดเนี่ย กลิ่นกำมะถันก็คือแบบ เออมีหลาย ๆ คนใส่แมส แล้วดูควันที่พุ่งขึ้นมาดิ
และตอนนี้เอิญก็เดินมาถึงปลายทางของหุบเขานรกแล้วนะคะ หรือที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า
จิโกคุดาไนค่ะ
วิวสวยแบบหลุดโลกจริงๆ แต่มันมาพร้อมกลิ่นกำมะถันที่แบบโอ้โหแรงมากทุกคนคือแบบพกแมสมาด้วยนะคะ
ทุกคนคือเมื่อกี้ ว่าจะยืนอยู่ตรงเนี้ยที่ควันขึ้นมาเยอะๆเพื่อจะได้แบบเอออุ่นเว้ยสูดเข้าไปเต็มปอดเลยกลิ่นมันมาจากควัน ทุกคนรู้ไหมว่า น้ำพุร้อนที่นี่นะคะ อุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศานะ อย่าได้หยอดนิ้วลงไปเลย สุก
อย่าได้ หยอดนิ้วลงไปเลย สุกสุก
เหตุผลที่ที่เนี่ยมีกลิ่นกำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์แรงขนาดนี้เพราะว่าที่นี่นะมันยังเป็นภูเขาไฟที่ยังมีพลังงานใต้พิภพอยู่ค่ะทุกคน อุณหภูมิคือแตะร้อยองศาได้เลย และที่นี่เองนะหุบเขานรกแห่งนี้เป็นต้นกำเนิดของออนเซ็นโนโบริเบสึด้วยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำร้อนที่ผสมแร่ธาตุจากภูเขาไฟตรงนี้ไหลไปทั่วเมืองออนเซ็นนะคะ เลยทำให้โนโบริเบสึติดหนึ่งในออนเซ็นที่มีแร่ธาตุที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยทุกคน และแน่นอนว่าทริปนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไปโรงแรมที่ควรค่าแก่การมาแช่ออนเซ็นที่น้ำแร่ดีที่สุดด้วย แถมมีบุฟเฟ่นะคะ มื้อเย็นเป็นขาปูทาราบะปูซูไว้เธอมันจะเป็นขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และในคืนสุดท้ายของฮอกไกโดนะคะ เอิญเลือกมานอนที่โรงแรมมาโฮโรบะค่ะ หนึ่งในโรงแรมออนเซ็นที่ดีที่สุดของเมืองนี้ทุกคนด้วยไลน์บุฟเฟ่ที่จัดเต็มมากๆนะคะ และมีออนเซ็นให้เราได้เลือกแช่มากถึง สามสิบเอ็ด บ่อทุกคน แล้วบ่อกลางแจ้งของที่นี่เนี่ยติดหนึ่งในบ่อที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะเอิญไม่ได้เก็บฟุตออนเซ็นมาให้ทุกคนเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีกฎห้ามนำมือถือเข้าไปนะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าออนเซ็นที่นี่คือสุดจริงโคตรดีทุกคน และขากลับนะคะ จากโรงแรมมาโฮโรบะไปสนามบินชิโตเซะเนี่ยง่ายมากทุกคนนั่งบัสแค่หนึ่งต่อนะคะ ตกคนละประมาณ ห้าร้อย บาท คือถึงสนามบินเลย ไม่นึกว่าแบบมันจะสะดวกขนาดนี้ทุกคนคือดีมาก แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะทุกคนค่ะ ไปเจอกันที่โตเกียวนะคะ แต่ละที่ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ อยากให้ติดตามคลิปของเอิญนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอิญนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากสอบถามอะไรติชมอะไรคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย